เขช่วยบอกเราเอาว่ามักง่ายเพราะว่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เขาชอบไม่ง่ายอะไรก็ได้เขาชื่อว่าช่วยนะ j u s t ah, the way uh, I like it uh, That's the t way uh, I like it That's the way ผมต้องจำแค่นี้ก่อนนี่ทีเดียว That's the way I like รู้หน่อยดิของเพฟม K C เพลงม่ม uh ่ huh. uh ่เ huh. อ้ไ้เพลงใจเอ้ยนี่ผมร้องได้เพลงอยากได้เพลงจอยากได้เกลงใจผมร้องได้ชอบมากเคยแกะรับเตอร์สบาย เะไรก็ไจ้ะไหนที่อะไรกีเนื้อเพลงถ้าจะซ้ำกันขนาดนี้นะถ้าจะซ้ำกันขนาดนี้ครดีอ่ะช่วยเคลียดด้วย่มช่วยดูเนื้อาซาหนึ่งลึมขีดไล่อ่ะข้าที่ซ้ำกันข้ที่ไม่ซ้ำ อดไม่ขีดัไอ้ไม่เคยร่วมงานกันเลยนี่หว่าะคาถาเปล่าวะอย่างกูอะไ,ไม่เคยร่วมงานกับพี่เท